โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบแปด เดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พระเจ้าลูด้าเองนั้น ได้สร้างไฟบูชายัญแห่งความรู้ของลูด้า จงสังเวยทุกสิ่งที่ลูกมีเข้าไปในไฟนี้ เพราะลูกเดี๋ยวนี้จะต้องกลับบ้านแล้ว คำถาม เกมที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์อะไรเกิดขึ้นในยุคบรรจบพบกัน คำตอบปีศาจนั้นวางอุปสรรคไว้ในไฟบูชายัญที่พระเจ้านั้นได้สร้างขึ้นมา เกมอันเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์นี้เกิดขึ้นในยุคบรรจบพบกันเท่านั้น ไม่มีเวลาอื่นใดตลอดทั่วทั้งวงจร ที่จะมีไฟบูชายัญชนิดนี้สร้างขึ้นมา และนี่ก็คือไฟบูชายัญซึ่งม้าจะถูกสังเวยที่จะได้รับอำนาจปกครองตัวเอง มันอยู่ในนี้ที่อุปสรรคสร้างขึ้นมา สาระของคุณธรรมจุดแรกให้หารายได้ที่แท้จริงและสร้างโชคของลูกถึง ยี่สิบเอ็ด ชาติ ไม่มีการรับรองกับร่างกายของลูก เพราะฉะนั้นอย่าได้เสียโอกาสใดๆ จุดที่สองจงมาเป็นผู้ทำลายการติดยึด และสังเวยทุกๆสิ่งที่ลูกมีเข้าไปในไฟบูชายัญแห่งความรู้ของลูด้า อุทิศตัวลูกเองและดูแลทุกสิ่ง เช่นผู้ดูแลผลประโยชน์ ให้ทำตามตัวอย่างของพ่อที่มีตัวตน พรขอให้ลูกลืมโลกเก่านี้ โดยการมีความซาบซึ้งของพระเจ้า และเป็นผู้ที่ได้รับการเติมเต็มด้วยการบรรลุผล ดังเช่นที่ความซาบซึ้งอื่นๆทำให้ลูกลืมทุกสิ่งได้ ในหนทางเดียวกันความซาบซึ้งของพระเจ้าทำให้ลูกลืมโลกแห่งความทุกข์นั้นได้อย่างง่ายดาย ความซาบซึ้งนั้นทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากมาย และลูกก็ยังสามารถฆ่าตัวลูกเองได้โดยการดื่มมากเกินไป ขณะที่ความซาบซึ้งนี้จะทำให้ลูกนั้นไม่เสื่อมสลาย ผู้ที่คงอยู่อย่างซาบซึ้งตลอดเวลาอยู่กับความซาบซึ้งของพระเจ้า จะเติมเต็มไปด้วยการบรรลุผลทั้งหมด สำนึกรู้ในการเป็นของพ่อผู้เดียวและไม่มีใครอื่นใด จะเพิ่มความซาบซึ้งของลูกได้ พลังของลูกนั้นถูกเพิ่มขึ้นโดยการมีสำนึกรู้เช่นนี้ คติพจน์แทนที่จะลอกเลียนกันและกันจงลอกเลียนพ่อ อัจฉะ โอมชา